เดี๋ยวเมียไปดูเลย
ซื้ออีกไหมสองขวด
สวัสดีครับผม
ที่ไหนมาเหรอ
สวัสดีพี่น้อง
เอาแมสมาดิ
อีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเมีย
สายจวด สายจวดสายปลาครับสามหนุ่มสามมุม แล้วก็นะสวัสดีนะพี่
สวัสดีครับ
ไอ้ทุนแม่นบ่
ทูน
โอ้นี่เขากล้องครั้งแรกได้พี่น้องเอ้ยอาจจะเขินๆแน่
ทุนชุมแพ
<laughs> วันนี้ออกมาหากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันครับหัวหน้าทุน ยังไม่ทันได้แนะนำตัวดอกว่าอยู่ไหนกันพี่น้องเอ้ย มาหาของกินมาหาวานแหครับ เอามันหนีออกไปเหรอ เขาเจ้ามันไปใส่เหรอ อุ้ย
ลูกมันเด้อมันนี่ปูย่าเอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ขี้กวางมันบอก
กระต่ายน่ะ
ฮะ
ขี้กระต่ายนั่นน่ะ
ติ
ขี้กวางนั่นแหละ ขี้กวางขี้กวาง โอ้เหียมมัดจริงๆ
ออกมาหาวันเหครับพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือสายสารก็มาทำงานกับน้องเขาได้ ก็เกือบจะอาทิตย์ละเนาะ แต่หัวหน้าทุนนี่อยู่อีกโรงงานนะครับ แต่ยังไม่คุยเรื่องงานพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถ่ายคลิป บอกกับพี่เขาเลยว่ามาเทศมาทำงานอะไรมาทำงานอย่าง
มันคือหนาวเถอะวะ
ฮะ
มาเฮ็ดงานลงหอยครับ ล้างหอยอย่างเดียว ผู้ใดหอยบ่สะอาดบอกได้ สิล้างให้
<laughs> ทุนอยู่จังหวัดไหนก็
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น ชุมแพติ
ชุมแพ
โอ้ยอำเภอชุมแพอยู่ใกล้บ้านสาวอีสานนะพี่น้องเอ้ย แต่หัวหน้าทุนเนี่ยมันมีอยู่สองคู่เนาะ
มีสองคู่
ลงหัวหน้าทุนอยู่ติดกันนะครับแต่ลงที่บ่าวเหนือทำงานมีอยู่สามคู่หกคน แต่วันนี้น้องเขาชวนมา วานแหพี่น้องเอ้ย คุณ มันน้ำลึกบ่ เขาเดินลงไปก็ได้หรอวะ
ห้อยกวางเด่นเห็นว่าห้อยกวาง
ก็พูดเปล่าน้องพูดเถอะทุน
ห้อยกวางนี่
แล้วเขาเจ้ามันไปใส่หรอ
ฟานฟานฟานห้อยฟานห้อยห้อยกวาง
แต่บ่าวเหนือสายสารมาเกาหลีเพิ่งใครถ่ายคลิปนี่ไปคลิปที่สองพี่น้องเลยมาหาวานแหวานหาปลาสินะ เพราะบ่าวเหนือวานแหก็บ่เป็น เขาบุบุนี่ไปเลยบ่ อู้ เฮ้ยมันก็ลึกอยู่ดิล่ะ โอ้ยไปข้างหน้าไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องพี่น้องมันมันคือบอกแนวมาใส่
โอ้เนื้อใส่เขาอยู่ใส่
เออ มัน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  มันแล้วพี่น้องมันแล้วมันแล้ว มันมันมันชัดปลากระบอก เฮ้ย
ปลากระบอกพี่น้องเอ้ยที่สองผม
สองเต็มครับสองเต็ม สองเต็มครับสองเต็ม เต็ม เต็ม
อยู่อยู่น้ำกันผู้ชายมีอยู่ สี่คนบานเหเป็นผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ปลากระบอกเนาะ
กระบอก อุ้ย
มันมีอย่างใส่พ่อม พี่น้องเอ้ยมีอย่างใส่พ่อมพี่น้องเอ้ย อุ้ยปลากระบอกเอาไปอย่างก็ ไปมกไปลาบ
กระบอก ปลากระบอก มันเลียนอยู่เนาะมันเลียนอยู่ เห็นมันวิ่งมันเลียนอยู่ไหม
คุณนุ่นออกอยู่หน้าคุณ
ปลานี่แหละเสียบ
ปลานี่อะไรแซ่บ
เออ เอาละครับ เงาแรกของปี เข้าไปเข้าใหม่ปลามันครับเข้าใหม่ปลามัน หนาวแรกของปี
โอ้หนาวเลยเนาะเดี๋ยวนี้หนาวเลยเด้พี่น้องเอ้ย
บอกคนเนี้ยบอกคนเนี้ยหนาวแรกของปี เขาไม่ประมาณนี่เนี่ย
เมืองบ่าวเหนือ เมืองบ่าวเหนือใส่เสื้อไหมพี่น้องเอ้ยหนาวเด้นี่
เข้าไม่ประมาณดิ เข้าใหม่ปลามัน เนี่ย
โอ้
มึงปล่อยปานเรียนมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันออกเนี่ยเนี่ย เนี่ย
จวด
โอ้มันออกนี่หมดเฮ้ย
บ้าเหนือ
ปาดพี่น้อง
จังไงเสี่ยวเหียขึ้นได้
ปาด ปาดพี่น้องมันออกนี่
เผา เผาเผาครับเผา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  เผาเผาเผาครับเผา สวดบาทเดียวพี่น้อง
ปาดปลาไหลอีหลีนี่พี่น้องนะแม่ ปาด
เอา พนักงานเก็บปลาไปเทวันนี้
ห้องเอาโอ้
เจ้าจำจุดไว้เด้อ
หืม
จำจุดไว้ เดี๋ยวปลากระบอก นี่แหละมันคักอ่ะ อุ้ย
ทุบหัวกันบ่เฮา
มันมันพี่น้องมัน
ฮะเอาทุบหัวกันบ่
เออโอ้ย
มันลงไปข้างล่างดิ คุณน่ะพี่น้องเอ้ยปลามันยังบักลายอีหลีเด้ อันนี้ในคูปังขายกิโลละ
อู้แพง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 
เออ ยังไม่รวมค่าส่งเลยพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆเขา
ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว นี่นี่ออกอยู่นี่อยู่ ทุนทุนผมออกหน้าเนี่ย
มันเป็นเคียงมันเนี่ยตรงนี้ ช่วงนี้มัน โอ้ คุณเฮ็ดยูทูบเปลี่ยนเปลี่ยน ป่าต้องเปลี่ยน ป่าต้องเปื้อนเลย ถ้าบ่เปื้อนบ่ได้ป่ามันว่า
โอ้ขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือเอาเท้าเคลียร์ๆนี่นะ ขอโทษหลายๆบางครั้งอาจจะสุภาพด้วยพี่น้องเด้อ นี่บ้านเขาเรียกว่าปลา ต้นแฝกนะบ่เหรอคือกันบ่
หยาน ยังจะท้ายตอนนั้นนี่โหยก
ตะกี้ผมเห็นมีนี่พร้อมเด้หอยเชอรี่ไหม แม่นบ่ เนี่ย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  เนี่ยหอยเชอรี่อย่างเสียบักหลายเด้ กระทุนกินได้บ่เนี่ยเหรอ
ไอ้ หอย เจลิหอยเคยอัน
เชอรี่บ้านเฮานะบ่
เจลิบ้านเฮา
มีบักหลายเด้พี่น้องเอ้ยมาหาเก็บมาเสีย พุ่นอุ้ยตัวหนึงพุ่นน่ะ นี่ บ่าวเหนือเก็บไปพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยหอยเชอรี่นี่
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ผมมาเร็วสุด
<laughs> โอ้ที่จริงเขามาเดินหาเก็บหอยก็พอกินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
หอยจูบหอยจูบก็หลายได้
แม่นอยู่ เนี่ย นะพี่น้อง
เดี๋ยวน้องปวดเงาน้องเงาจังหวัด
มาเก็บมันต้องเฝ้าเอาไปกินเถอะพี่น้องเอาไปขังไว้ก่อน ใส่หม้อไว้
อากาศกำลังดีเลย
ฮะ
กำลังดี
พูดน่ะ เพราะว่ามันว่าแม่นอยู่ในเขตชุมชนเนาะหอยสะอาดอยู่เด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ย มันอยู่ในกลาง
เก็บเอาไอ้
ฮะ
หอยหัวชุลีน่ะ
ยังมา บักไหลเด้อพี่น้องคุณน่ะอุ้ย ปาดบักไหลเลย โอ้เดี๋ยวซื้อมือพาสาวอีสานมาหาเก็บหอยเด้อพี่น้องเด้อ อืมถ้าว่าบ่าวเหนือเก็บนี่หลายตัวด้วยนี่ มาเด้อทำดักมาเด้อ หาเก็บหอยกัน หอยแบบนี้นะครับที่บ่าวเหนือเคยไปถ่ายอยู่ ฟาร์มหอยข้างหนึ่ง
หอย
อืมแม่นอยู่หอยเชอรี่ละเนี่ย คุณพี่น้อง ลูกบักใจใหญ่ใหญ่ นี่ไข่มัน เอ๊ะ กับแก้มชั้นเลิศไปเลยได้นี่
ให้คลิปไปไหน
ตาย อ่าพี่น้องหอยเชอรี่
ไปแค่หนาวไป
ว้าวนะเว้ยขัดเบานึงด้วย
ส่วนลงกันครับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
สองคนลงกัน นี่นี่หัวหน้าบ่าวเหนือนี่นี่นี่ ชื่อเงาะ
ผมนุบขอนแก่นครับ
พี่นพครับพี่น้องเอ้ยอันนี้เด้
ต้าอ่างทองครับ
น้องตาอ่างทองนี่แหละครับทีมงานสายจวด ทีมงานสายจวดพี่น้องเอ้ยอยู่สามคู่ผู้ชายสามคน ผู้หญิงสาม แค่เข้าด้วยพี่น้องเอ้ย
สบายสบายครับวันนี้วันหยุด
กินเปล่า
หาอยู่ให้กินครับพี่น้องเอ้ย
ไอ้นบอยู่อยู่อยู่โรงงานนี่จักปีก็
สามปีแล้วครับ
ป๋าอยู่นี่มั้งนี่สามปีแล้วนะ
ครับผมสบายสบายครับ
แต่ผมก็น้องตานี่
มาพร้อมกัน
เพิ่งมาได้วันได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับนี่นะนี่นี่นี่น้องนี่ นี่น้องต้า น้องต้าแฟนชื่อน้องตุ๊กเนาะ
ครับ
มาอยู่ด้วยกันตามพี่ตามน้องพี่น้องเว้ย หาเก็บหายังไม่กินไว้นี่เลยเนี่ย ป๊าดหอยเชอรี่
ตัวใหญ่
ที่ตามธรรมชาติครับ
หอยเชอรี่มาลายดีเด้ ตัวใหญ่พ่อมได้พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ ต้ากินใช่ไหม
กินครับพี่ แต่ทำไม่เป็นนะ
ต้านี่เป็นคนจังหวัด
อ่างทองครับ
อ่างทอง
ครับ
มาเกาหลีได้กี่ปีแล้ว
จะสามปีแล้ว
คุณน่ะพี่น้องเอ้ยน้องก็เพิ่งจะมาครบสามปีได้เนี่ย อีกหน่อยถ้าอยู่สักอีกสักห้าหกปีก็จะได้เป็นเถ้าแก่อ่างทองเนาะ
งั้นเลยพี่
จะได้ จะได้ไปเป็นเถ้าแก่อ่างทองแล้ว อันนี้มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำขังด้วยพี่น้องเอ้ยมันเป็น น้ำทะเลมันเป็นน้ำก่อย
น้ำก้อยครับน้ำก้อย
เออน้ำขึ้นน้ำลง แต่ก็แม่นว่าจะเก็บไปกินซุ่มซี่ซุ่มหาด้วยพี่น้องเด้อไปถามพ่อแกเบิ่งนี่ก่อน ว่ามันกินได้บ่เนาะ มันจะแม่นหอยทากเออหอย
เชอรี่
เชอรี่บ้านเฮาบ่หัวหน้านี่ ฮะ
ครับเชลลี่ครับเชลลี่
แม่นอยู่เนาะ
ครับ
มาหาปลามาเก็บหอยพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้หอยนี่แพงเด้อหอยเชอรี่เนี่ย ใช่ไหมต้า
แพงพี่
คุณ
ที่ขายในมาดนะตัวเล็กกว่านี้อีก
นี่พี่เคยไปถ่ายคลิปครั้งหนึ่ง ฟาร์มหอยเนี่ยนะ
อืม อืมมันก็มีอยู่นะฟาร์มเลี้ยงหอยเชอรี่
เออพี่เคยไปถ่ายครั้งหนึ่ง
เขาจะเก็บหอยคนนั้นหาปลาเขาไม่ใช่หรอก
<laughs> ไปไปไปหาเอาป่าดีกว่า ไปเด้อน้ำไม่หุ้นเด้อ
โอ้โหโอ้โหเต็มเฮียเลยวันนี้ เต็มเฮีย ไล่มันมานี่ไล่ตอนมานี่ เต็มเฮียแล้วไอ้เอ้ย ปลาหน่อยป่ะ
ไปไปไอ้
อืมไม่ปลานี้เต็มเฮีย
ปลาน้อยสิเอาไปมกเนาะ
โอ้ยหมกเสียบอีตูอีตู
อุไรเลีย
โอ้ย ติดติดติดพลัน เอ้ยนี่แหละแนวมันเสียบอ่ะ
โอ้ ปลานั่นพ่อมแต่ปลาปลากวางน่ะ
เดี๋ยวผมผมจีปลดให้พูดอ่ะ โอ้ยไปหมกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดอะไร
โอ้ย
เอาไปบน
พอนักพอทั้งคนน่ะปลดถือถือจอมไว้ ปลดเอาไปหมกเลยนะ หมกที่ใบอีตูน่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยต้องนี่กันพร้อมด้วยสามมือขี้พร้อมด้วยเนี่ย
สามัคคีสามัคคี
มาจับนี่ให้เอา
เอาดู
เอา
เอาเด้อวันนี้นะ นี่ปลานี่แซ่บนี่
เออแมนอยู่แมนอยู่
ปลาเบียด ปลาเบียดนี่แซ่บ เออนี่
มันคือปวดแขนใช่หรอ
ถือบอกเอ้นั่นถือปลานี่มกแซ่บนี่ มกนี่ คักขนาด
ตาถือนะ
อ่ะไปเลย คักขนาดนี้นี่ปลานี่ มกอะบักอีตูนี่งามคัก
เปิดพี่น้องเอ้ย
มกเนาะ
ออมเนาะปลาน้อยเนาะ
มกที่ว่าอีตู อีตูบ้านเจ้าเอิ้นอีหยังอีตู
พักอย่างวะกำเกาะ
กงก็เออ
อืม
คนไหนเออกงก็
อืมแม่นอยู่
อีตัวกงก็
โอ้ปรากฏปรากฏประเทศปวดขนาดนี้นี่
หนาวหนาวดิพี่น้องเอ้ย โอ้มาแม่นว่าตื้นๆด้วยเนี่ย ถึงเอวนี่น่ะ ลงเปียกหมดแล้ว
มันมาตรงต้องเปียก มันบ่เปียกบ่ได้ป่าเพิ่นว่ะ
แม่นอยู่
อะไรมันก็ ตอนเขาอู้ย เขามันเหี่ยตะโดนแล้วนี่แต่ว่ามันยังมันยังได้อยู่ เหี่ยทีเมียบ่ได้เด้อพี่น้อง
เสร็จ
นั่นตึกแล้วไอ้
ตึกเลยดิ
ตึกแล้วตึกแล้ว
สองตึกละ
แล้วตึกแล้วนะ
บุ้ย
โอ้ยย่างลงมาเนี่ยอย่ามาสูบเลยนะ
คุณครับกำลังใจอยู่บนสะพานด้วยพี่น้องเอ้ย สองคน มากันสี่คนวันเหเป็นผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
มึงลุ้นกันว่า
ว่าจะตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่แม่นบ่ จังไดก็บ่พลาดแม่นบ่
แต่ก็บ่พลาดดิ นั่น
นั่น
แต่ก็บ่พลาดนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
บ่พลาด สองตัวซ้อน
ปัง เปิดตัวนี้ตัวใหญ่
บอกแล้วแตะกอนบ่พลาดนะ ถ้าเบิ่งบ่อนมันน่ะ
เปิดเลยน้องเอ้ย
บ่พลาด นะ
ตัวใหญ่เลยครับนี่นะ
บ่พลาดนะกะกระบอกอีกต่างหาก
ปลากระบอก
นี่ เพราะว่าผมรู้จากจุดมันผมดึงสายยางมันอยู่ซุ่นอยู่หั่นผมดึงออกให้มันเลียนน่ะนะ
โอ้
โอ้ยมันมันปักผมพุ่นแต่ว่าบีบเลือด
ปรากฏปักครับพี่น้องเอ้ยบนนั้นเลือดออก
เลือดออก ประมาณมันคือเก่า
โอ้ยมันจะรู้สิ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองเลยปลาหน่อย ปลาหน่อยกระไร
เจ้า บ่มีเสียกไหมแล้วมัดปากถุงมันนะวะปลามันสิอุด
โอ้ยบัดเหนียง
อ๋อตาลองดุด
โอ้
โอ้
เนาะ
พี่น้องครับ บักเอฟเลยครับ โอ้ แล้วก็เสียนทุนครับเสียนทุน
ประเภทปลาปลาชิมิบ่เฮา กินดิบได้นะเนี่ย
ได้ครับได้
ได้เพราะว่าไปเบิ่ง YouTube อยู่นะ
มันมันพี่น้องครับวันนี้มันมัน
อยู่ในรถเด็กเลยพี่น้องเอ้ยตรงตรงนี้ถึงใช่เลยพี่น้องเอ้ย ปลาเท่าปลาปลาคอใหญ่เนาะปลาชะโด
อืม
ผมไม่ได้ดูดเด้อผมเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเด็กแบก
<laughs>
เป็นเด็กเด็กเด็กแบก
เรียนกันโอ้เขาบ่นั่นดอก
เนี่ย แบกเสบียง
ไว้เนี่ยมันเปียกมึงเงินปลากดเปียกกัน
โอ้โดนอะไรเนี่ย
ต่อกันตะ
โอ้บังเลยมันน่ะเบิ่งในเลือดอ่ะ
อืม
โอ้ได้แผลไว้พี่น้องเอ้ย
ปลากดปลากด ปลากด
ปื้อ
โอ้ยไปพี่น้อง
โอ้ กินกินกิน
ขึ้นต่อหน้าเลย
นี่เซียนเขา ทุ่มเทครับ แขนบาดตัวแล้ว
คนหน้าบ้านแหเป็นบ่
บ่
บ่าวเหนือกับว่านเป็นนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือกับว่านเป็นอีหลีเด้
บ่ลองบ่รู้เลยครับพี่น้อง
ผมเป็นคลังเสบียง
เจ้าเอออย่าว่าอย่างนั้นอย่างงี้เด้อบ่าวเหนือว่านเป็นอีหลี
มีทั้งเหล้ามีทั้งเบียร์
เอาไปฟิวฟิว
แก้หนาวแก้หนาวแก้หนาว
นี่เนาะเปิดเรียกว่าอย่างก็
แต่ว่าภาพบ่ภาพบ่ดีอย่าเอาไปใส่เด้อ
รีแลก รีแลกความเหนื่อย
อ่า
ใช่ไหมต้า
ใช่ครับ
ทำงานเหนื่อยๆก็มาหากินหาเล่นกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย
แก้แก้เซ็งแก้อะไรไป
แจกบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังนี่
มันจะซ่อนกัน
แก้วเบียร์ดิ พอ
โชจู
โอ้มาที่นั่งเราเนี่ย ตอนถึงนะครับ ไปเบิ้งเขาเขา
หนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรนะ
พูดหัวหน้าทุน ออกหน้าเป็นยังบักหลายพูนพูนพูน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเยอะ
ดิ้นบ่ ฮะ
ตรงนี้มีแต่ปลาใหญ่
พวกนึงผมบ้านว่อนเลย
อันเนี้ย
ว่าบางเที่ยวขึ้นน่ะผมบ้านว่อนอันนี้มันบ่ม่วน
มองมองตะกี้น่ะ
หรือว่ารอมันขึ้นมา แล้วก็มา
อันนี้มันบ่ม่วน
บ่บ่พูดเฮาไปจัดการพวกเลยเฮา
พี่น้องเข้าแล้วครับพี่น้อง
มึงไอ้เหี้ยรถ
เสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
อยู่ในแหอยู่ในแหไทย ไทยไทยในแหไทยในแห
มันขึ้นมาจอมแล้วพุ่นอ่ะ
เต็มเลย
อันนี้คือเรือวานบะเตกนะโน
เออมันมาเตียกนี่ บอกแล้วบอกแล้ว อากินมันมัน
ตัวหนึ่งตี
พอพอพอ
ปื๊ดพูดไปด้วย
มันออกบังขาดปล่อยมันไปเอาแต่ตัวมันยัง
ลงงุ้ม
นี่มันเยาะเย้ยเราดิ
ปาด
เอียง
ไอ้ตัวหนึ่งสองตัว ปาดออกนี่อย่ามาคักคุณไปพุ่นละไปพุ่นละ
เอาเมียกูดอก
มาหัวหน้ามาพี่ไหม
มันกระบวน เอาเอาต้องพี่น้องนะครับ บอกแล้วเขาไม่ประมัน
ครับเมื่อกี้ไหม
มันมันก็หาวป่าช่วงนี้มันหาวหน้าหนาว
ตาไปไหน
มันออกมาเล่น
เด่นนั่ง
เอา
โอ้ย
โอ้ได้แต้มใหญ่สามแต้มมาด้วยเนี่ย ปาดวิ่งเป็นว่าเล่นเลย
ครับเมื่อกี้ไม่ออกหมดเลย เดี๋ยวมันอยู่นี่แหละ
ฮะ หัวหน้าทุนมาเกาหลีจักปีละ
สองปีครับ
อ๋อเพิ่งมาได้สองปี มากับมาอยู่นี่เลยแม่นบ่
ครับ
โอ้
โอ้ไรหมอง
ฮะ
ตอนจะมาอยู่นี่อยู่หลายที่
อยู่ไรที่อยู่ติ
ไปยกไว้ดู
มาหน้ามาหน้ามาหน้าออกอีกแล้วพุ่นเนี่ยมาอีกแล้ว
เอายาขัดเปียกก่อน
ไปยกแห่ดูจะใส่อีปลานี่วะ มันดู ร้านไม่กี่ไม่ออกหลายเที่ยวอ่ะ
มันออกกองขาดมั้ยแต่แฮดีเนี่ยบ่บ่พลาดเลยนี่
ไม่กี่มันบอลอยู่ในแห่แล้ว
นี่นี่นี่เบิ้งมองนี่นี่นี่หัวหน้าหัวหน้านี่นี่
เอาไหมเอาไหม
พุ่นพุ่น
ใจเย็นใจเย็นเอา เย็นใจเย็น
พี่น้องเอ้ยมันออกเยาะเย้ยพร้อมเนี่ยเนาะ มันจะว่าแน่ใจแน่จริงหรือเปล่าแน่จริงหรือเปล่าเนี่ยเนาะ อุ้ยดูออกหน้าไอ้ต้ามันเนาะคุณเนาะต้า คุณ บุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เย็นใจเย็น วันนี้ลมมาแรง ฝาบอดบัดได้
อ่ะพี่อุ๊ดเดี๋ยวคลิปหน้าไปทะเลเนาะเรา
หืม
คลิปหน้าพวกเราไปทะเลเนาะ
โอเค
ไปหาปูหาหอย
เนี่ยขนาดนี้
นี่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 หัวหน้าเอ้ย
อ้าเมื่อกี้กระโดดขึ้น ยิ่งตัวเอง นึกว่า
โดนม่องมาพอดีนะพี่
นึกว่าอยู่ในแห
แตกคือเลยอะ ปลากระบอกด้วยเนี่ย
โอ้ยเสียปลานี่ หนึ่งนี่ซ้ำปลาปลาสะเพียนปลานนจันทร์บ้านเฮาเลย
เนี่ยล้อมบอลของหัวหน้าเอ้ย
ถ้ามันขึ้นมันขึ้นเป็นมูเลยมันขึ้นตัวนึงปุ๊บมันอยู่เป็นมูเลยเลย
เมนูมันมาโอ้คุณโอ้
เราวิ่งไปวิ่งมา
นี่
เอาหัวหน้าจับนี่ มาไหนสวนบ่ตึกตึกบ่ ตึกอยู่ มันลงไปข้างล่างหมดแล้วหัวหน้าเอ้ย บ่สนเลยแมันบ่
ถ้ามันถือมันสิต่ำเลยปลาปลากระบอกถ้ามันถือแหมันสิต่ำปึกเลย
ตัวน้อยตัว
เดี๋ยวตัดเอาเนาะ เอาใส่ถุง
ได้ปลาอย่างวะน่ะ
มาดู ดูมาดู
ปื๊ดพี่น้องเอ้ย นี่ปลาดู ปลาอันนี้ถ้าเป็น
ปลาคอบ้านเฮาเนาะ
ไข่เออไข่ในตลาดนี่
โอ้ย
สองหมื่นไปเลยน่ะ
คือทิ่มเหียเส้นน้ำคักแท้บัดนี้
หนาม
โอ้มันมีฮอดลูกซองว่ะ พวกลูกซองนี่
เขามีนกเขามีนก
เบอร์สามร้อยหกสิบ
หัวหน้าหนามเนี่ยหนามเนี่ย
น้ำน้ำยัง โอ้ยอยู่เหียมันก็บ่แตกมันมากองสิเหียอยู่น้ำครับ อุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้โหโอ้โห
เหี้ยอยู่
ไอ้ตัวมันอยู่น่ะ
รุดรุดเท่าน่ะหัวหน้ารุด
เจ๊เอาแม่เอาแม่
อุ้ยเหยียบรุดครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป่าดู
ว่าอยู่มันคือบ่อนเร็วแท้วะ
เลย
ผ้าถุงขาดบ่เด้อ ผ้าถุงห้อยขาดบ่ ปาด ไม่ได้กดทายตอนเพิ่นว่านครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละมือฉมัง มือเวชขาดเขาดิ <laughs> วานนี้ปลาโดพี่น้องเอ้ย ปลาบ่เหนือมได้กินมาจักปีนี่ปลาโดนี่ ถ้า ไม่ได้ซื้อได้อย่างเลยก็เกือบเกือบเจ็ดแปดปีแล้วพี่น้องเนี่ยได้กินปลาโดเนี่ย
โอ้เสียบดิคันผู้มักเสียบคักดิ
มากับบอทุนพลาดนะครับไปไง
วันนี้แต่ปลาใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยวันนี้เข้ามาวันนี้ผิดหวังเลย งวดหน้ามาอีกเนาะอาทิตย์หน้าเนาะ
มา
กับบอทุน
ไปชวนไอ้เด้อ
ถ้าถ้าว่างงาน
เออถ้าว่างงานถ้างานว่างนะหรือว่าวันอาทิตย์เนาะ
ถ้างานว่างผมมาเอามาหากินยุ่งสิละ
แม่นอยู่
ลูกอีสานบ่อึดกินคือยากหรอก อู้แต่ว่าตอนนี้ปวด
ปวดแขน
มันบ่ น้ำออกจากเหียก็มันวันบ่เตียก
โอ้บนหากินมันนะเด้อพี่น้องเด้อน้องทุนน่ะ ซุมแพขอนแก่น ไทยบ้านเฮาเด้ คนบ้านเดียวกันแม่นบ่
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
บางครั้งพี่น้องเพิ่นว่าผู้ออกอีกแล้ว เพิ่นว่าน้ำซ้ำนี่บ่ลึกเด้ที่จริงมันเกือบเอวพี่น้องเนี่ยตรงตรงกลางๆเนี่ย แต่ตรงที่เฮายืนนั่นเป็นปูนแม่นบ่
นี่
บ่เหนือลงข้ามไปเมื่อกี้โอ้เปียกหมดเลยพี่น้องเอ้ย
หมองนี่ตัววันเปียกทีเดียว โอ้ยป่ะ
โอ้ยปลาโดสวย เจ๋วฝีมือ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงตรงบังบโดเลย ที่ยี่น้อยนี่
เจ๋วอีหลี
อยู่ตรงนั้นบังบโด
อันนี้ซ้ำขวดเบียร์
เยอะกว่านี้
ฮะ
นี่ซ้ำขวดเบียร์ผมมาผู้เดียว
เนี่ย
เออผมได้
โอ้
ผมได้ซ้ำขวดเบียร์ผมมาบ้านผู้เดียว แคมปีเขาบอกเดี๋ยวแคมปี ฮะแคมปีไหม
ปี
เห็นบ่เห็นว่าน่ะ
ถ้าน้ำไปแห้งน้ำรอดครับ
ดึกลงไปเรียบร้อย
ไปเด้อหน้าทุนนะ เอาเดินกลับตีเลยนี่
เดือนครับ
รถไปใส่
เฮ้อ
รถเขาเจ้าไปจักไปใส่ดิ
โอ้ยบาวตาต่อจะว่าเอาไปใส่บุ
พี่น้องเอ้ย
ย่างเขา เขาย่างกลับไหม
บ่เหนือสายสัน
โอ้ยจากแห้งพี่น้องเอ้ย
เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งที่ละ
ปลาเต็มเลยพี่น้อง
บ่เหนือบ่เหนือเบิ้งที่ละ
ฮะ แม่นอยู่มองนี่
มันบ่ธรรมดา
ที่จริงไอ้บ่ามาปานมองนี่นะ ได้ดีกว่าอีกตอนที่เขามาเมื่อเช้านี่วะ เพราะมันขึ้นมาสุดนี่พอดีนะ
มันนั่น ขึ้นมาสุดแล้วมันสิลงมันเป็นน้ำกอยมันสิลงไปพุ่น
อืม
ปลากระบอกนะส่วนมากสิเป็นปลากระบอก
พี่น้องเอ้ยบอลนบแดกแบกเข้าไปแล้ว
ทั้งป่าทั้งแห่พี่น้องเอ้ย ไปจากลาไปก่อน มาเหนือสายสันก็จากลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ปลามันถือเงียงเนี่ยคือบ่อนครับเนี่ย
นี่
น้ำดังคุณได้เห็นบ่
มา เราทำเมื่อวานมองนี่มาเช้าน่าจะได้หลาย
จะบาทจักบาทบ่
บ่บ่พูดละมันตาพูดละไป
ยาเนี่ยแต่มาแล้ว แต่มาแล้ว
นี่ละพี่น้องเอ้ย
ไปเลยไอ้ผมไปแล้วตา
เมื่อยลายเดินมามันเหยียบสามกิโลบ่ฮะคุณ
มาดิมาดิ
ยังเชียว
เหนือเซโอ
เกียร์ได้วะเนี่ยตามมาดู โอ้ไปดูพุ่น โอ้ยดันเสียนนัว
ไปจากลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบ่าวเหนือสาวอีสานแล้วฝาก ฝากพี่ทูนพ่อ
บ่าวขอนแก่น
ฝากยัง บ้าขอนแก่น
บ่าวขอนแก่น
อำเภอชุมแพ
อำเภอสีชมพู
โอ้ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์เนาะบอกคนทั้งบ้านเนี่ยอยู่ดีมีสุขเป็นบ่ อยู่สุขสบายดี ครับจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
หนาวหนาว